ครับมาครับนี่ร้านน้องใหม่ขายดีนะร้านอร่อยดูดนิ้วเพื่อนๆเป็นขนมปังแครกเกอร์นะ คือเนื้อสัมผัสก็มี3แบบเนี่ยคือด้านล่างเป็นเค้ก ตรงกลางก็เป็นแครกเกอร์บดนะข้างบนก็เป็นในพวกหน้าต่างๆมีมาสัก10หน้าได้ไม่ขายดี เมื่อก่อนนี้เป็นแพ็กเกจใหญ่ไงเป็นอันละ35 บาท3อัน100ตอนหลังเขาเป็นแพ็กเกจอันเล็กลงอันละ20 บาท จะได้เขาเรียกนะ ขายง่ายซื้อง่ายขายง่าย ตอนนี้ขายดีมากนะดูเพื่อนๆดูลูกค้าดิ เนี่ยเอาออกมาแทบไม่ทันเลย เป็นร้านน้องใหม่นะมาเพิ่งมาได้ไม่นานสักไม่ถึงเดือนมั้ง ยอดขายเขาดีอ่ะ คือนมก็อาจจะตอบโจทย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลูกค้าก็ซื้อกันตลอดนะ นี่5 กล่อง 100กันเนี่ย คนก็มารุมกัน ผ่านไปผ่านมาเราแวะไปอุดหนุนดูได้ชิมพิสูจน์ได้ว่ารสชาติเป็นไงนะฮะ มีประมาณสัก10หน้า มะพร้าวส้มอะไรอะชาไทย กีวีอะไรอีกอะบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ที่เห็นนะ ลองแวะมาชิมกันดูนะ ไหนใครจองมือจับเลยนะจ๊ะเดี๋ยวหมดนะจ๊ะ
3 วันครับตัวลิ้นจี่7 วันครับในตู้เย็นนะ
เป็นร้านเล็กๆก็ไม่ใช่ร้านใหญ่หรอกแต่ว่าคือเขาขายดีไว้ไง พ่อค้าขายคนเดียวบางทีก็มีแฟนมาช่วย2คนช่วยกันทำ2คน ขายดีขายดีเพื่อน ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยมาร้านนี้คือถ้ามาช้าก็หมดเหมือนกัน นี่ดูลูกค้าเพื่อนลูกค้าก็ซื้อกันไม่หยุดนะ อร่อยราคาถูกคุ้มค่านะ